วันนี้จะพาไปรีวิวออฟฟิศและโรงงานที่เก๋มาก น่าทำงานสุดๆ นี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ออฟฟิศของ Exotic Food ซึ่งมาถึงเราจะเจอกับรถตุ๊กๆสีแดงคันนี้ตรงทางเข้าเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ เข้าออฟฟิศยังไงอะประตูอยู่ไหนเนี่ย อุ๊ย ประตูลับเจ๋งสุดๆ เข้ามาแล้วก็จะมาเจอกับขวดซอสอันใหญ่ยักษ์นะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตซอสศรีราชา รวมถึงสินค้าเกี่ยวกับอาหารมากมายหลายแบรนด์ ในออฟฟิศนี้บอกเลยว่าบรรยากาศดี มีบาร์เครื่องดื่มให้ได้กินตลอดทั้งวัน มีเกม วี อาร์ ให้ได้เล่น และยังมีคาราโอเกะอีกด้วยนะ และนี่คือห้องประชุมของเขาครับ ซึ่งมันใหญ่มากแล้วก็สวยมาก แต่ละห้องจะมีชื่อห้องเป็นของตัวเองตั้งตามชื่อซอสและสินค้าที่บริษัทขาย แถมที่จับประตูยังเป็นรูปขวดซอสด้วยดูสิ และยังมีห้อง phone booth ไว้คุยโทรศัพท์แบบส่วนตัวด้วย นอกจากออฟฟิศโรงงานของเขาก็ดูดีมากๆนะไปะเดี๋ยวจะพาวาร์ปไปดูกัน ถึงแล้วครับ มาถึงก็มาเจอกับถังผลิตขนาดยักษ์สีแดงอันนี้เลย แล้วทุกคนดูตู้นี้สิ ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นตู้ขายของ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นทางเข้าออฟฟิศล้ำเกิน ข้างในนะครับมีบันไดยักษ์ให้พนักงานได้มานั่งพักผ่อนสำหรับคนรักสุขภาพเนี่ยเขาก็มีโต๊ะปิงปองแล้วก็มีฟิตเนสให้ด้วยนะ แถมเรายังได้ไปเห็นโซน warehouse ของโรงงานอีกด้วย พนักงานที่นี่ทำงานกันแบบแฮปปี้สุดๆ เพราะยึดหลัก work smart have fun no drama แถมสวัสดิการเขาก็มีมากมายดังนี้เลย โดยใครที่อยากร่วมงานกับ Exotic Food ก็สามารถสมัครงานผ่านทาง JobThai ได้เลยนะครับ